ถ้าผมบอกว่าไอ pod ตัวเนี้ยมันสามารถปรับรูลมได้อะพวกคุณจะว้าวกันไหมก็คงไม่ และถ้ามันสามารถปรับความเย็นได้ล่ะ น่าสนใจ และสิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือ Box Set VORTEX Pro สำหรับเจ้า VORTEX Pro คนจะเป็น Disposable ที่สามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับผมหรือเป็นใช้ทิ้งแบบเปลี่ยนหัวรูปแบบใหม่นั่นเอง ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่มดู detail ของตัว Box Set ของเขากันก่อนเลยนะครับผมอ่าด้านหน้าของเขานะครับผมก็จะมาในธีมแบบสีสันกันดั้มเลยทุกคนเขียนว่า VORTEX Pro นะครับแกนของเขานะครับผม Feel the Flow นี่ปราบโอ้โหอลังการงานสร้างทุกคนนี่ สวยปะ สวยจัดสวยจัดอะเรามาดูกันนะครับผมว่าในกล่องนี้เนี่ยเขามีอะไรให้กันมาบ้างแล้วอย่างแรกเลยก็จะเป็นตัว user manual นะครับผมคู่มือการใช้งานโอ้โหมีลายกันดั้มเลยทุกคนนี่ก็จะบอกพวกสเปคต่างๆของเครื่องรุ่นนี้นะครับผมก็สำหรับตัวเครื่องของเขานะครับผมจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์แล้วก็ตัวหัวของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับ nic สามสิบ เอ็ม จี นะครับผมสามารถใช้งานได้ สองหมื่น พับหรือ สองหมื่น คำทุกกลิ่นนั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับจุดเด่นก็คือระบบ Dual Mass Coil นะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องของเขาเนี่ยรองรับการชาร์จแบบ fast charge นะครับผมเป็นสายชาร์จแบบ Type C เนาะแล้วก็จะมีตัวสายห้อยคออ่ะมาดู detail สายห้อยคอกันสักนิดหนึ่งนะครับผมคน นี่มี detail นะครับผมสวยงามมากๆก็ลวดลายตามกล่องของเขาเลย และนี่ก็คือหน้าตาของตัวเครื่องแบตเตอรี่ของเขานั่นเองนะครับผมโอ้โหแดงน้ำเงินขาวเหลืองนะครับผมก็ตรงตัวเครื่องของเขาเนี่ยจะมีสติกเกอร์แปะบอกอยู่นะครับผมสำหรับการใช้งานของตัวปุ่มสีเหลืองตัวนี้ว่าถ้าเรากดปุ่มสีเหลืองตรงนี้สามครั้งจะเป็นการปรับไฟนะครับผมและถ้าเรากดห้าครั้งจะเป็นการเปิดปิดนี่หน้าจอเป็นหน้าจอสีด้วยอ่ะสามครั้งปรับไฟหนึ่ง สอง สาม สังเกตตรงตัว S และตัว L นะครับผม S เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า strong ครับผมก็คือจ่ายไฟแบบดุดันรุนแรง แล้วก็ถ้าตัว L เนี่ยจะเป็นย่อมาจากคำว่า low นะครับผมก็คือจ่ายไฟแบบนุ่มนวลนั่นเอง และสำหรับกล่องนี้นะครับผมก็จะมีมาให้ทั้งหมด สิบกลิ่นจะมีเป็นกลิ่นแตงโมนะครับผมกลิ่น pink guava ลิ้นจี่โคลาบลูเบอร์รี่ jelly grape นะครับผมแล้วก็ purple grape sparkling water mixed berry แล้วก็ salt apple เปิดตัวออกมาจริงๆทุกคนมันจะมีทั้งหมด สอง รูปแบบนะครับผมก็คือเป็น starter kit เครื่องพร้อมหัวจะมีทั้งหมด แปด กลิ่นตามนี้ แล้วก็จะเป็นตัว refill pod นะครับผมก็คือเพียงแค่ตัวตลับน้ำยาเดียวจะมีทั้งหมด สิบสี่ กลิ่นนะครับผมให้เลือกตามนี้เลย ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับผมผมจะขอเลือกมารีวิวสัก สาม กลิ่นละกันก็กลิ่นแรกเนี่ยขอเลือกเป็นตัวกลิ่นนี้เลย Cherry Grape นะครับผม Jelly Grape Salt Apple Pink Guava ด้านล่างสุดนะครับผมตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์เลยก็คือเป็นตัวที่ปรับรูลมนะครับผมต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนสาเหตุที่ผมบอกว่า pod ตัวนี้เป็น pod ที่สามารถปรับความเย็นได้ เพราะว่ารูลมของเขาเนี่ยพอเราปรับนะครับผมความเย็นมันจะเปลี่ยนแปลงซึ่งหลายๆตัวในท้องตลาดเนี่ยแน่นอนว่าเป็น pod ที่มันสามารถปรับรูลมได้อยู่แล้วถูกไหมทุกคนแต่ว่าเรื่องของความเย็นและเรื่องของรสชาติเนี่ยบางตัวเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันนะครับผมมันต่างกันแค่ความโล่งความแน่นแต่ว่าสำหรับตัวเนี่ยจากที่ผมได้ทดลองใช้มานะครับผมแม่งต่างจริง ๆ คือ ถ้าคุณปิดนะครับผมมันจะเป็นแบบเย็นน้อยเลย ถ้าคุณเปิดโล่งครับผมก็จะเป็นความเย็นที่ค่อนข้างสูงตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆแก้ปัญหาด้วยเทคโนโลยีให้กับคุณได้ก็วิธีการประกอบร่างนะครับผมก็ให้ประกอบไปแบบนี้เลย ปั๊บโอ้โหแม่เหล็กแน่นมาก โคตรแน่น รถชนก็ไม่หลุดบอกเลยแม่เหล็กตัวนี้โคตรแข็งแรงนะครับผมนี่อ่ะ ประกอบปุ๊บก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยอ่า ตรงตัวกลิ่นของเขานะครับผมมันก็จะมี detail สีที่แตกต่างกันไปเนาะมาพร้อมกับปาก drip ด้านบนเป็นแบบแบนนะครับผมและตรงนี้ก็จะมีรูไว้ร้อยสายห้อยคอก็สำหรับตอนนี้ผมได้แกะทั้งสามกลิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวกลิ่น pink guava กันก่อนเลยแล้วกันนะทุกคน โอ้โห เต็ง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 แม่งเหมือนแบบฝรั่งที่เขาเข็นขายเลยทุกคนฝรั่งกิมจูเลยอะ มาแบบทั้งลูกทั้งเม็ดทั้งสวนเหมือนผลไม้ฝรั่งของจริงมากคะแนนเต็มสิบเนี่ยผมให้แบบ เก้าจุดเก้าเก้า เต็มสิบเลยทุกคน เหมือนมากเพียงแต่ว่ารสชาติเนี่ยมีความหวานมากกว่าผลไม้ปกติทั่วๆไปนิดหนึ่งอันนี้เป็นการเริ่มแบบเปิดรูลมสุดแล้วเดี๋ยวผมจะลองแบบปิดรูลมบ้าง ปิดสนิทเลยไม่ดีทุกคนดูดไม่ได้นะครับผมต้องเปิดนิดนึงอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวอธิบายสรุปคร่าวๆเรื่องของรูลมก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็ถ้าเราเปิดรูลมสุดนะครับผมความเย็นเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ประมาณสี่เต็มห้าเลยถือว่าเย็นค่อนข้างสูงตอบโจทย์คนที่ชอบดูดเย็นมากๆแน่นอนของ feel สูบนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบ อาร์ ดี แอล หรือว่า Red Stick Direct Lung เลยนะครับผม feel ที่ไม่โล่งจนเกินไปแล้วก็ไม่แน่นจนเกินไปคือมันมีความอั้นมีแรงต้านนะครับผมพอสมควรเลยจะไม่ได้ถึงขั้นแบบ direct lung เนาะถ้าเราเปิดรูลมสุดแต่ว่าถ้าคุณหรี่รูลมลงมานะครับผมเหลือเพียงครึ่งหนึ่งทุกคนจะกลายเป็น feel แบบ เอ็ม ที แอล เลยถ้าปิดยิ่งเล็กลงยิ่งเล็กลงเนี่ยมันก็จะยิ่งแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมและเรื่องของความเย็นเนี่ยก็จะลดน้อยลงแบบเกือบสุดเลยทุกคนความเย็นจะเหลือประมาณเพียงแค่หนึ่งเต็มห้าเท่านั้นเองเหมาะกับคนที่ชอบแบบเย็นน้อยตัวต่อมานะครับผมกับตัวกลิ่น jelly grape กันบ้างอ่ะสำหรับตัวที่สองเนี่ยผมจะขอลองปรับไฟเป็นแบบ L ดูบ้างนะครับผมรอบแรกตัวกลิ่นตัวฝรั่งเนี่ยผมจะปรับเป็นแบบ S นะครับผมต้องขอบอกเลยว่าการจ่ายไฟเนี่ยรุนแรงดุดันมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าดูดปุ๊บมาปั๊บทันทีความคิดส่วนตัวของผมแล้วผมคิดว่าถ้าเปิดรูลมแบบสุดอะทุกคนอาจจะแบบเย็นเกินไปสำหรับส่วนตัวของผมนิดนึงเนื่องจากว่าผมเป็นคนที่ชื่นชอบความเย็นประมาณแบบสักสามเต็มห้าทุกคนอันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนเนาะพอปรับไฟเป็นแบบตัว L นะครับผมต้องบอกเลยว่าการจ่ายไฟเนี่ยคือนุ่มนิ่ง smooth มากๆนะครับผมเหมาะกับคนที่ไม่ชอบการจ่ายไฟแบบกระโชกโคกฮากนะครับผมไม่ชอบความกระแทกไม่ชอบการแทงคอชอบแบบนุ่มๆค่อยๆใช้งานไปแล้วประหยัดแบตเตอรี่ด้วยตัวนี้ต้องขอบอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับตัวกลิ่นเนี่ยคือเป็นกลิ่นแบบองุ่นโยโย่ทุกคนแล้วก็ค่อนข้างจะหนักไปในเรื่องของความหวานและตัวหัวกลิ่นนะครับพวกเยลลี่องุ่นนะครับผมเป็น feel ประมาณนั้นเลยกลิ่นสุดท้ายนะครับผมกับกลิ่น salt apple ถ้าปิดรูลมของเขาเลยนี่คือมันไม่เย็นเลยนะทุกคนถ้าปิดแบบปิดสุดอะ โอ้โหอันนี้นี่คือแบบแอปเปิลเขียวจ๋าๆเลยให้ความรู้สึกแบบเข้าถึง signature ความเป็นแอปเปิลเขียวที่เปรี้ยวติดขมนะตัวเนี้ยคือคุณถูกจริตถูกใจแน่นอนเพราะว่าตัวเนี้ยกลิ่นของเขาเนี่ย base โดยรวมนะครับผมมันจะเปิดไปด้วยกลิ่นความเปรี้ยวและความหอมนะครับผมของตัวแอปเปิลแล้วก็ตรงช่วงกลางๆปลายๆเนี่ยจะให้ความรู้สึกติดขมเลยสรุปให้ฟังสั้นๆง่ายๆอีกหนึ่งรอบนะครับผมสำหรับเจ้า VORTEX PRO ตัวนี้อ่ะในเรื่องของดีไซน์และความสวยงามนี่ถือว่าให้แบบสิบเต็มสิบไม่ หักไปทุกคนใครที่ชื่นชอบนะครับผมเป็นแฟนกันดั้มนะถูกใจเจ้าตัวนี้แน่นอนนะครับผมมีความแบบแตกต่างจากตัวอื่นในท้องตลาดนะครับผมมีความเป็นเอกลักษณ์และสวยงามดีนะครับผมแล้วก็ยังมีฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้จริงในเรื่องของการปรับไฟนะครับผมชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นชอบแรงๆปรับเป็นตัว S ชอบแบบเบาๆนะครับผมก็ปรับเป็นตัว L ได้ แล้วก็ในเรื่องของรูลมของเขานะครับผมที่เป็น signature ที่ถือว่าทำมาได้อย่างดีมากๆนะครับผมใครชอบเย็นสูงๆดูดโล่งๆก็เปิดสุดแม่งไปเลยนะครับผมหรือว่าใครที่ชอบแบบว่าแน่นๆอั้นๆเป็น feel แบบ mouth to lung นะครับผมชอบดูดกลิ่นผลไม้แต่ว่าไม่ได้ชอบความเย็นแบบสูงๆนะครับผมตัวนี้ก็คือสามารถตอบโจทย์ให้คุณได้อย่างดีและนอกจากกลิ่นที่อธิบายไปนะครับผมอย่างที่บอกเลยมีกลิ่นให้เลือกอีกเยอะแยะถึง สิบสี่ กลิ่นโอ้โหเรียกได้ว่ามีแบบครบจบทุกสายนะครับผมผลไม้นี่เรียกได้ว่ามาทั้งตระกูลมาครบทุกสายพันธุ์คือเป็นการลงทุนตัวเครื่องที่คุ้มค่ามากๆคือถ้าคุณครอบครองตัวเครื่องตัวเดียวเนี่ยมีกลิ่นให้เลือกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย